อีกอันนึงที่อยากจะส่งเสริมเอาไว้เพราะอร่อยด้วย นั่นก็คือขนมบอกโบราณนะครับที่เขาได้ใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าที่ขายขนมบอกโบราณที่ใช้กระบอกไม้ไผ่เนี้ยยังคงเหลืออยู่เพียงเจ้าเดียว ปกติเขาใช้กระบอกอื่นก็มีนะครับนะในจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวจะได้ทราบนะครับไม้ไผ่หายากด้วยนะครับ ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นสูตรดั้งเดิมบ้านน้ำน้อย โดยสืบทอดมาจากบรรพบุรุษกว่า 30 ปีแล้ว แล้วก็ บอกว่าจะยังคงอนุรักษ์ไว้ตลอดไปน่ารักมากเลยนะฮะก็ใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือกระบอกไม้ไผ่ที่ใช้ทำขนมบอกโบราณ สูตรดั้งเดิมบ้านน้ำน้อยครับ ซึ่งก็เป็นกระบอกไม้ไผ่บางนะครับ ต้องเป็นบางด้วยนะฮะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้ว ความยาวประมาณ 3 นิ้ว ของคุณสุนทรและคุณกัลยาอ้นเจริญสองสามีภรรยาที่ยึดอาชีพทำขนมบอกสูตรโบราณ ซึ่งก็เป็นขนมไทยพื้นบ้านที่เริ่มหากินได้ยากแล้วล่ะครับ ขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็อนุรักษ์สืบทอดการทำขนมบอกแบบดั้งเดิมของไทยที่เริ่มสูญหายไปแล้วครับ โดยนายสุนทรและนางกัลยาอ้นเจริญสองสามีภรรยา บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็ยึดอาชีพนะครับทำขนมบอกสูตรโบราณ ขนมพื้นบ้านของไทยอีกชนิดหนึ่งที่เริ่มหาทานยากนะครับ โดยทำขายกันสดๆนะครับทำขายกันสดๆเลยนะครับ บริเวณถนนคนเดิน หน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสงขลาที่รู้จักกันดีนะครับ ก็ได้รับความชื่นชอบจากลูกค้าที่หมุนเวียนมาเลือกซื้อไม่ขาดสาย สามารถที่จะสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังไปแสดงที่หลาย ๆ งานทีเดียวครับ ซึ่งนางกัลยาอ้นเจริญก็ได้เล่าว่า ได้เริ่มทำขนมบอกมาตั้งแต่อยู่ชั้นป .3 แล้วนะครับ ช่วยกันทำมาค้าขายกับครอบครัว แล้วต่อมาก็มาแยกทำเป็นของตัวเอง โดยยังคงยึดเป็นสูตรโบราณดั้งเดิม ที่สืบทอดกันมาภายในครอบครัว นะครับ มาตั้งแต่บรรพบุรุษมาจวบจนปัจจุบันนี้ นับได้ว่าเป็นรุ่นที่ 9 แล้วโอ้โห นะครับไกลขนาดนั้นเลยทีเดียว ใช้ส่วนผสมสำคัญก็ประกอบด้วย แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลโตนดและมะพร้าวห้าวสำหรับขั้นตอนการทำก็เริ่มจากการนำแป้งข้าวเหนียวเนี่ยมาผสมกับน้ำตาลโตนดในอัตราส่วนตามสูตรเฉพาะของแต่ละเจ้า เรียกได้ว่าสูตรใครสูตรมันนะครับนะฮะแล้วแต่จะชอบชื่นชอบนะครับ แล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำไปตากแดด แล้วก็นำมายัดใส่กระบอกไม้ไผ่ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของขนมชนิดนี้ แล้วนำไปอบไอน้ำใช้เวลา 1 นาทีจึงสุกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำขนมออกจากกระบอก โดยการใช้ ไม้ไผ่เหลาให้กลมคล้ายตะเกียบตามที่เห็นเนี่ยนะฮะกระทุ้งเนื้อขนมที่นึ่งสุกออกมาคลุกกับมะพร้าวที่ขูดกันสดๆหอมๆซึ่งก็จะได้รสชาติของขนมบอกที่ผ่านการนึ่งด้วยน้ำที่เดือดจัดในกระบอกไม้ไผ่เป็นรสชาติที่หอมแป้งนึ่งผสมกับรสหวานของน้ำตาลโตนดและมันเค็มจากเนื้อมะพร้าวที่โรยด้วยเกลือนับได้ว่าเป็นแบบฉบับของขนมบอกนะครับพื้นบ้านของไทยแท้ๆอ่านไปก็โอ้โหแบบนะ น่าจะอร่อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนผสมหลักนะครับที่เป็นหัวใจของความอร่อยก็คือน้ำตาลโตนดซึ่งเป็นน้ำตาลเฉพาะของจังหวัดสงขลาซึ่งอันนี้นะครับไม่เหมือนของจังหวัดเพชรบุรีนะฮะมีเฉพาะที่จังหวัดสงขลาเท่านั้นนะครับหอมหวานนะครับสำหรับส่วนผสมแป้งที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวขาวกับแป้งข้าวเหนียวดำ3อย่างนี้ที่ผสมกันโดยทางร้านนั้นจะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับโอ้บอกได้ละเอียดขนาดนี้ถือว่านะครับมีประสบการณ์อย่างแท้จริงนะครับสำหรับรุ่นที่9นะฮะขนมบอกโบราณสูตรดั้งเดิมบ้านน้ำน้อยนะครับแต่ว่าสำหรับปัญหาที่ประสบในขณะนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ปิดบังเลยก็คือการหาไม้ไผ่บางหายากนะครับที่จะมาใช้ทำเป็นกระบอกนั้นหายากมากๆบางครั้งต้องไปถึงจังหวัดพัทลุงหรือจังหวัดนครศรีธรรมราชตามป่าและภูเขาก็ต้องใช้ไม้ไผ่แก่ด้วยถ้าหากว่าไม้ไผ่อ่อนนี่ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่านะครับเป็นขนมบอกแบบนี้ไม้ไผ่ก็จะแตกด้วยนะฮะก็ดีใจในวันนี้ที่นำสีสันของ Magic Monday นะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับขนมบอกโบราณสูตรดั้งเดิมนะครับบ้านน้ำน้อยนี่เองดูสิมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับต้องมีอุปกรณ์พอสมควรทีเดียวแล้วก็เนี่ยรู้สึกว่าทำด้วยทองเหลืองด้วยนะฮะน่าจะอร่อยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเคยชิมบ้างเปล่าครับนะฮะอาจารย์พิพัฒน์นี่พอเห็นแบบนี้ปั๊บก็จะนึกถึงแบบคล้ายๆกับขนมเขาเรียกอะไรนะฮะ คนทีหรืออะไรแบบนี้นะฮะน่าจะเหนียวๆคล้ายๆกันเห็นแล้วก็โอ้แบบน้ำลายสอมากเลยต้องหาลองรับประทานนะครับเดี๋ยวว่างๆต้องแวะไปที่ถนนคนเดินที่สงขลากันหน่อยนะครับช่วยสนับสนุนนะครับหรือว่าถ้าหากว่านะครับได้มีการตั้งสาขาที่หาดใหญ่สตรีทฟู้ดแบบนี้นะครับก็ยินดีที่จะลองไปชิมลองไปสนับสนุนต้องกินสดๆถึงจะอร่อยกินที่หน้าร้านตรงนั้นเลย <laughs> นะครับอันนี้ก็อย่าลืมในส่วนของ social distance ด้วยนะฮะขยับไปกินห่างๆหน่อยนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้กินแบบร้อนๆหอมๆโอ้โหแบบผสมผสานกันก็น่าจะเป็นอะไรที่นะครับเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะยังไงก็อย่าทานมากเกินไปแล้วการดูแลในส่วนของสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับเรื่องอาหารการกินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหิวนะครับก็บอกกับร่างกายนะฮะได้เลยทีเดียวนะครับว่าโอเคเดี๋ยวจะจัดหาให้กินนะฮะจะจัดหาให้ทานเท่านี้ก็ชีวิตมีความสุขนะครับภายใต้พื้นฐานของความพอเพียงนะครับ